สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่อง PMikey family นะคะ อยู่กันที่พระธาตุวัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ พาคุณยายมาทำบุญนะคะ พาคุณยาย มาเลยค่ะ คุณยายสวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
ป่ะพาคุณยายมา
มาทำบุญเสร็จแล้ว จะกลับแล้ววะ
มีพาคุณยายไปไหว้ อ่า
พระธาตุ วัดพระธาตุน้อยเออพญานาค
พญาพญานาค ปู่ย่านะคะสอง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 องค์ แล้วก็ พระธาตุหนองบัวนะคะ สูงขาวทอง ตระหง่าน คนมาไหว้ทำบุญเยอะค่ะ ใกล้ถึงวันแม่ บรรยากาศนะคะ รถตู้เยอะ เด็กๆก็มาเห็นไหม เด็กๆก็มาครูพาเด็กๆมาด้วย
เด็กเยอะ เด็กเยอะมากเลยเด็กๆ
บรรยากาศนะคะ สวยมาก
สวยมากอากาศก็ดีมาก
เป็นไงบ้างคะคุณยายมาทำบุญวันนี้
สบายใจด
สีบายใจดีเสียมซิมซีได้หมายเลขอะไรคะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดดีไหมคะ
ดีมากดีมากเลย
ดีมาก ส่วนคุณลูกได้สิบแปดนะคะ ดีมากเหมือนกัน เดี๋ยวพาคุณยายไปทานข้าวก่อนนะคะ คนกำลังมาเยอะเลยค่ะ อยากดูลอตเตอรี่นะคะ มาดูลอตเตอรี่กันค่ะ ตัวไหนบ้างคะ
ไหนคะ โอ้โห
ดูเลยยายชอบตัวไหนคะ
ไม่มีเลย เก้าเจ็ดเก้ากับศูนย์ คือศูนย์เจ็ดเก้าเหรอ เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า
ตัวไหนยาย
หาเจ็ดเก้ามี หาแล้วก็
หาหกเก่ามีบ่เอาหาหกเก่าบ่ที่เบิ่งหาหกเก่า
เก่าบ่ ห้าหกเก้าก็บ่มี
หาหกเก่า บ่มีมีแต่หกหกเก่าหกหกเก่าไปหยัง
มีแต่หกหก
ห้าหกเก้าแม่มี หนึ่งหกเก้าแปดหกเก้า
มีแม่ห้าหกเก้าคนมีเอาเลยไหม
เออเอาตัวนี้
เอาตัวนี้หนึ่งใบค่ะ งวดนี้นะคะห้าหกเก้า
อืม เบิ่งวันที่วันที่วันนี้
วันที่ถูกอยู่ค่ะสิบหกสิงหา จ่ายเลยค่ะยาย มาที่ร้าน Wonderland Cafe นะคะ เดี๋ยวพาคุณยายถ่ายรูปกับเจ้ามังกรก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่อยไปแคปให้คุณยายนะคะ ไปค่ะยาย โอเค ไปเลย ไปกินข้าวกันเถอะ
กันเถอะ
อาหารมาแล้ว
ยายกำลังกินบ่
มีย่าหน้า มี กะเพราคุณยาย แล้วก็ยำนะคะ กาแฟหนูนะคะ ชิมดูสิคะยายอร่อยไหม
อร่อย
อากาศจะ
อร่อยมาก
อบอ้าวนิดนึง
มันจะเย็น
นี่ แต่วันนี้ดีนะคะ ไม่ค่อยมีแดด บรรยากาศดี เดี๋ยวทานข้าวเสร็จจะพายายถ่ายรูปเล่นนะคะ ส่วนน้ำตกด้วย พาคุณยายมาถ่าย รูปที่น้ำตกนะคะ มุมนี้สวยมาก มีต้นไม้ด้วย สวยมาก ยายโบกมือหน่อย <laughs> น้ำตกสวย